ไลค์กดแชร์กดติดตามดอน แฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาชมถนนบึงกาฬค่ะ จะกลับ อำเภอพรเจริญ จะไปอำเภอพรเจริญจ้า ออกจากโลตัสบึงกาฬค่ะ
<coughs>
จะไป มุ่งหน้ากลับพรเจริญค่ะ
พ่ออันสรุปเนาะ ธนาคารบ้านเฮานี่ บริการดีกว่าในเมืองเลยเนาะ
อืมทุ
ธนาคารออมสิน
กอย่างบริการดีเบิด
เอาอยู่บ่ย่องเด้
บัด อืม
ธนาคารออมสินบ้านเฮานี่พรเจริญนี่ดีดี
อืม อืม
เอา อาการกิริยาท่าทาง ความจริง ได้เบิดเนาะ
อืม
ในเมืองนี่บ่ได้เด้สิไปถามสอนดูสิ เว้ารู้เรื่องสิมันด่าโลดแหล้วในเมือง
ตำหน้าตำหลังบ่ได้แล้ว
เว้ยด่าแล้ว อันนี้โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสสบาย เล่นกับมันลูกค้าสบายเลยเนาะแล้วเฮ็ดงานนี่เร็วขนาดโอ้ย
อืม อืม โอ้ยอ่างบัวคืองามแต่ว่าอ่างบัว
เก่งคักเก่งแหน่ เอ้ยแม่เอานี่แม่นี่งามคักพู้นน่ะมีแต่งามแม่บัวเขาไปขายให้ อ่างมังกรก็ได้นี่ อยากได้แต่บ่อยากได้ดอก
อืมบัวเราไปจกบ้านเราก็ได้ดอก
จังว่าสิคร้านไปจก
บ่จ่ายไอ้ซื้อเอามันจั่งได้ถูก
แม่น
อืม
รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องลุงนัท Channel นะครับผม <coughs>
อืมเอาลูซิ่งไปใส่อยู่แต่ว่าเอาลูซิ่งสีเนาะพ่อเนาะสลับสีเนาะ
อา แม่น
บ่รึเอาสีเดียวเลย สีเดียวก็ได้มั้งมันอยู่ทางในเรือนเจ้าของ
เออ
บ่รึสลับสีบ่
รูซิ่งอะติ
อืม
รูซิ่ง
แต่ว่ายิงฝั่งเราเดะบ่ได้ยิงฝั่งเขาเดะ
มีแต่ชิด
เออมีแต่สิทธิ์นั่นล่ะยิงฝั่งเราเดะบ่ได้
ยิงของเรา
อืม
โอ๊ยเอาสีเดียวหั้นล่ะมันมีในภายในบ่ได้งามหยังดอก
บ่เอาอัน
สีน้ำเงิน
สีอัน เอาสีน้ำเงินบ่บ่เอาสีอันนั้นบ่
อาๆสีหยัง
สีอันธรรมชาติของมันบ่
สีหยังธรรมชาติ
สีเหลื่อมๆน่ะ
อ้าวเกิดอุบัติเหตุแล้วนี่ เอาสีมันนี่ล่ะเอาสีเราอยากเอานี่ล่ะ
สีน้ำเงินน่ะบ่
เออโอ้โฮชนแรงขนาดนี้
อันนั้นขับรถสับสนนั่นล่ะ
โอเคนะ
ออกจากบึงกาฬนะจ้า ออก จากไอ้ ตัวจังหวัดบึงกาฬ มอไซค์บ่มีรถใหญ่
รถใหญ่อะรถใหญ่นะ
รถ
แต่มันชนกับหยังหั่นน่ะ
ปิกอัพ ปิกอัพติ
เออแต่หม้องยูเทิร์นเด้มันชน แต่เห็นรถปิกอัพรถอันใหญ่มันปิกอัพดอกรถ อีหยัง
รถบรรทุกบ่
รถปิกอัพอะนะนั่นน่ะ4ประตูเฮ้ยเปิดชัก
บ่
รถพ่วงกันมันหยังมันอีกพ่วงมันเป็นหยังอะ
อย่าว่าได้ปะทะกับรถพ่วง
เออจะว่าพ่วงว่า หามังลบเนาะ
อืม
มันขึ้น แทงเลย รถติดยาวเหยียดเลยบัดนี้
อันปกติรถบ่ติดดอกเด้อจ้ามื้อนี้เกิดอุบัติเหตุ รถก็เลยติดนิดหน่อย ฮ้อนบ่พ่อ
บ่แต่มันขึ้นมันดิ้นนึงๆภาพแบบ
อืม
เอาอย่างท่าได้พอนะ
แม่ก็ดิ้นเด้อล่ะ
ดิ้นสิบ่
อืม
เป็นบ่
มันเด้มันยิ้มยำยิ้มยำอยู่
ว่าภาพติ่งมันนำ
อืม
ภาพติ่งเด้บ่
อืม
มันคือในน้ำนี่นะ
อืมคือกันนั่นนะ
บ่
อืม
มันคือน้ำนี่นะ
อืม เป็นคือน้ำสะเทือนนี่
เออมันคือน้ำติ่งมันน้ำแน่น
อืม นั่นล่ะ
เทิร์นแน่ๆนะเทิร์น มอไซค์ส่วนรวมนำบ่
หลายคันบ่ผู้เฒ่าอีกอย่างดีโอ้
มอไซค์มันส่วนรวมนะ
อืม
คันนี้นะ คันนี้ชนดาก ชนดากโอ้ชนดาก
อืม โอ้ยายเฒ่าแหม คือเป็นตนเราแท้
โอ้แคบอันนี้
อืม โอ้เด็กน้อย
อันนี้ น้อยคนเจ็บ มอไซค์แล้วก็รถแวนรถเก๋ง เนาะ
อืม
ยูเทิร์นนั่นล่ะบ่ให้สัญญาณเขานี่นะเขามาเร็วเนาะ
อืม อืม
ส่วนมากเป็นซันบ้านนอกเขาบ่มีหยังดอก
อืม
บ่มีสัญญาณนั่นล่ะ
ว่าขับได้ก็ไปโลดติ
ไป อืม <coughs> รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงนัท Channel ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังจะออกจากบึงกาฬนะครับ FC บึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬโคราชเนี่ย
เราไปแล้วเสียจักบาทแล้วบ่
150
เอา อันคือ150นี่
ว่าแล้วเขามารวมยอดมือเขาว่าปิด เงินบ่ได้จ่าย
อือหือ
เงินบ่ได้จ่าย เขามาสั่งมื้อนี้มาส่องสั่งดอกซื่อๆ
ดอกนี่หั่นคือมันยังคิดเงินเราบ่
บ่แล้วมื้อนี้ไปบ่คิดดอกมันก็คิดเป็นเดือนนั่นแหล้วโอ้ย มันคิด150นั่นแหล้วแล้วก็เน็ตที่เราใช้มาตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ มันก็คิดมาอีก รวมยอดวันที่มาปิดมันว่า
เออ แต่ว่าเบิ่งคร่าวๆนี่บ่รู้ว่าเท่าใด
มันเบิ่งบ่ได้
อืม
ต้องฮอดมื้อมาปิดค่อยเป็นอีกบัญชีหนึ่งขึ้นมาอีก
เออตัวจากนี้ไปเนี่ยเราจ่าย150อืม
มันเบิ่ง มัน20กว่ามื้อบ่ฮอดเดือนดอกแต่ว่าเขาคิดเป็นเดือนเลยมันบอก
เออหั่นล่ะจากหันจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้นะหั้นก็สิประมาณเดือนนี่ล่ะเนาะ
150 เออจักว่าเท่าใดมันก็บ่รู้จักอะนะมันก็ได้
เออหั่นล่ะ
ต้องให้ศูนย์ใหญ่เขาประเมิน
มันก็มันคิดเป็นเดือนอยู่แล้ว
เออคิดเป็นเดือน นี้จากเดือนไปก็คิดเฉลี่ยออกเป็นรายวันล่ะ เอาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะทรูน่ะเขาว่า
อืม ก็สิรวมแล้วก็สิประมาณ500-600นี่ล่ะเนาะ
เออประมาณ
รายเดือนของเราก็500กว่าแม่นบ่ บัดนี้ก็รวม
รายเดือนเรา400กว่าบาท
บ่
420บาทหรือ40 บาท
ก็สิวาง500-600นี่ล่ะเนาะ
500-600นี่ล่ะ ราคาเดือนมัน400เนาะ
เพราะว่าเราจ่ายใหม่ๆเราก็มาโลดเนาะ
แม่น หนองคายสกลสะพาน มิตรภาพไทยลาว
อัน พ่อถามแล้ว ไอ้เพิ่มบ่ได้ติ
อืม บ่ได้
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ติ
เอาใหม่ เอาใหม่โทรเอา ครับ บ่ต้องไปเห็นอยู่อัน AIS ตัวหนึ่งอะสูบได้หั่น อยู่บึงกาฬต่อกับ dtac
อืม
พอมาถามซิไปถามหยังเนาะ มันอยู่กับเซลส์อยู่เนาะ
อืม
ส่วนลดส่วนต่างหยัง
อืม
เขาบ่ค่อยนั่นพวกสมมุติเขาบ่รู้เรื่องเนาะ เซลส์ติตัวสกัด
เอาเขาเฮ็ดหยังอันนี้
ขนส่ง
บ่
ง่ายพี่น้องขนส่ง ถ้าจี้จะใส่อยู่อั่นพุ่นเนาะเฮาไปพู้นโอ้ยว่าขนส่งน่าสิไปต่อรถเนาะต่อทะเบียนรถบ่ต่อ
บ่แม่นอันนั่งตรวจสภาพรถ
เออตรวจสภาพรถเนาะ
อืม
วิทยาลัยเทคนิคไทยบึงกาฬวิทยาลัยมหาวิทยาลัย การไฟฟ้า คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ ช่องลุงนัทชาแนลครับ
ฮอด8แล้วบ่
แอดมันฮอด มันวื้อๆละ เดี๋ยวก่อน บ่ไหวฮ้อนแฮง เออ เปลี่ยนกระเบื้องแล้วก็ไปหาแม่พาแม่ย่างเลาะจากข้าวก็ว่าสิ ออกมานะ
อืม
อันนี้น้ำยาที่แม่ซื้อมาเป็นน้ำยาอีหยัง
โอ้ คล้ายๆน้ำมันมะกอกหั่นล่ะแต่ว่า มันบ่แม่นน้ำมันมะกอกมันบำรุงผมไปนำเฮ็ดให้ผมอันตรงมานำหั้นนะผมบ่ซีฟูผมบ่หล่นหั้นนะพ่อ
โอ้ มันสิผมขาวเท่าไหร่บัดนี้
ผมขาวบ่หายเฮ็ดจั่งใดก็บ่หายค่ะมันได้เกิดแล้วมันบ่หายดอก
โอ้ มันบ่
เพราะว่าเซลล์มันเสียแล้ว มันเป็นกรดในฮากพู้นมา
บ่เขาว่านะ
อืมบ่เขาว่าแล้วอันธรรมชาติของมันเป็นจั่งซั้นคำ
ก็ผู้เฒ่าเนาะ
ซั้นเขาสิว่าบำรุงไว้แต่ทีแรกบ่เนาะบัดนี้แม่บำรุงบ่ได้คือ คำคนทำงานหนักมันเป็นจั่งซี้ล่ะเพราะเป็นแทบทุกคน
เราบ่ได้ใส่ใจปานนั้นเนาะเราบ่แม่นสาวเฮ็ดงานออฟฟิศเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
คือน้องแยมก็เออแม่นอยู่เนาะคือลูกเราอะ
อืม เอา 10 11 นาทีบ่นี่พ่อ
น้องแยมก็อยู่ในห้าง อืม
แม่นบ่
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอน แฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะดอน แฟมิลี่นะคะรอชมคลิปตอนต่อไปนะคะ